ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนเปลี่ยนสีผิวนะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าใครรู้แล้วเนี่ยก็เลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ ทุกคนคือเราไม่มีคอนเทนต์แล้วจริงๆนะคะ ทุกคนเลยจำเป็นต้องทำคอนเทนต์นี้นะคะ ทุกคน ถ้าเกิดว่าเราทำให้ใครไม่พอใจก็ขอโทษด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทุกคนนะคะ เปลี่ยนสีผิวนะคะฉบับเอ่อปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ทุกคนก็ไปดูกันเลยนะคะ โอเคค่ะ วิธีแรกก็เอ่อกดคำว่าตัวละครนะคะ หลังจากนั้นก็กดตรงนี้นะคะ ทุกคนคือง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ รูปใบหน้านะ โอเคค่ะ ถ้ากดแล้วก็มากดตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนไปที่เลือกสีนะ zepeto เขาก็จะมีสีให้เลือกมากมายเลยนะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคนชอบสีไหนอะไรยังไงนะคะ ก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ ทุกคน แล้วแถม zepeto เนี่ย เออเราสามารถอืมเลือกสีผิวแบบเราสามารถปรับสีผิวได้นะคะ ทุกคน คือแบบสมมติเราอยากได้สีผิวชมพูอ่อนเป็นแบบมนุษย์ต่างดาวอะไรเงี้ยทุกคนก็สามารถเลือกได้นะคะ ทุกคน แต่ต้องเสียเจ็ดแซมขึ้นไปนะคะ ทุกคนเจ็ดแซมน่าจะได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ทุกคนเท่าที่เราจำได้นะคะ ทุกคนก็คลิปนี้นะคะ เราขอตัวไปเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ